ขอขนมหน่อยนะคะอย่างเงี้ย
อ๋อ
ขอขนมหน่อยนะคะ อ่าถ้าขอแล้วก็มาหยิบเอาเลยลูกอ่า เออ ขอแล้วก็หยิบเอาเลยลูก หยิบเยอะๆเลย
นี่คือบรรยากาศที่เรามาขอขนมผีนะครับ บรรยากาศ Halloween นะครับหมู่บ้านภัสสรครับ เอลเอลนะครับ Halloween
เดี๋ยวนี้มีตามพ่อไปเดิน ตามพ่อไปเดินรถมา
ให้เลือก
ขอบคุณยัง
ขอบคุณยัง
ยังลูก
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณยังไหว้พี่เขา
ที่ในความมืดนะครับ เราจะไปหาขนมกินนะครับ บรรยากาศมืดๆนะครับ
ไปสิ
เราเห็นไฟสีส้มอยู่นู้นนะครับ
อ่ะเฟลให้สัมภาษณ์หน่อยลูก
จะมีแจกขนมไหมครับ
ไม่ไปทำอะไรเขาลูก
เอาขนมครับ ไปนะครับ ไฟส้มๆนู่นครับ มีขนมแจกไหมนะ อ่า เดิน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 ทางเดินทาง go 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 ครับ นี่เสียงมอเตอร์ไซค์นะครับ เพราะมอเตอร์ไซค์ก็ มาครับ เจอแล้วข้างหน้าครับ มีขนมแน่ๆแล้วอ่ะ อ่า มี คนปั่นจักรยานมาเพียบเลยครับ มืดๆอ่ะ อันนี้อยู่ที่ หมู่บ้านภัสสรนะครับ
เฮ้ยมันกลิ่นแปลกๆเนี่ย
เจอแล้ว เจอขนมแล้ว
เอลวิ่งใหญ่
ไอเฟลเอลไปเอาขนมนะครับ นี่ครับ ให้เรียกขนมได้เลยนะครับ เนี่ย
เอานมจริงไหมคะ
ได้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 ขอบคุณพี่เขาด้วยนะ
ขอบคุณนะครับครับ
ค่ะขอบคุณค่ะเขามีบ้านผีสิงค่ะหกสิบสามด้วยไปมายัง เขามีบ้านผีสิงด้วยนะ เออมีมีคนมาตามหาบ้านผีสิงอยู่ค่ะ
มาอีกซอยนะครับ อันนี้ตรงซอยหกสิบสองนะครับ ส่วนใหญ่บ้านที่จัด Halloween นี่จะอยู่ท้ายซอยตลอดเลย เหนื่อยเดินเลยครับเนี่ย เอาไป เดินต่อไปครับ เพื่อเอาขนม มาถึงแล้วครับ นี่นะครับ
ไปแล้วเหรอ
มาถึงแล้วครับ
เอลปะ เอลถือเฮ้ยเอาพี่เหรอถุงถุงนี่มันเต็มแล้ว
ไปไปไป
ถือสิลูกถือค่ะ ถือสองมือ ขอบคุณ
ไปนู่นกันแล้วค่อยย้อนมา
นี่บ้านพี่การเหรอ
ไม่ใช่
สวัสดีค่ะ บ้านพี่การเหรอพี่การอยู่ตรงนี้เหรอ
จ้าบ้านพี่อยู่นี่
อ๋อ
นี่เดินไปกี่ซอยแล้ว
โอเค
จะกลับบ้านแล้วครับวนมาแล้วรอบหนึ่ง
ต้นซอย
ครับ
ก็การไงลูก เออ หยิบเลยลูกหยิบไปเลยไปเลย ไปเลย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 
ไปลูกไป มาเลยค่ะหยิบเลยลูกช็อกโกแลตลงช็อกโกแลตเดี๋ยวนี้แล้วหมดแล้ว
เปเปอร์
อะไรเพื่อน
หยิบเลยค่ะ หยิบเยอะๆเลย
ขอบคุณครับ บนความมืดนะครับ ใกล้จะกลับบ้านแล้วครับ เดินทั่วหมู่บ้านแล้วครับวันนี้ นี่คือซอยเจ็ดสิบห้านะครับ มีขนมอะไรแจกบ้างเนี่ย ไปไปดูดูดู
ขอบคุณค่ะ เอาเลยค่ะ
ขอบคุณครับ
หยิบเลยจ้าเอาไปเลยสองชิ้นก็ให้สองชิ้นหยิบไปเลยสองชิ้น
ล้วงเลย
น้องเข้าไป ไม่ต้องกลัวหรอกป้าแค่ใส่กบกับแมงมุมเข้าไปเอง จุดนั่ง
ขวาขวาเลี้ยวขวาเลี้ยวขวา อ่าแล้วก็ไป
ซ้ายไม่ใช่เหรอ
ไปตรงนี้ก่อนนะ
ซ้ายไม่ใช่เหรอพี่
อ่าขวาแล้วก็ซ้ายไง ครับเราจะไป บ้านสุดท้ายนะครับเพราะว่าเราเหนื่อยนะครับ หมาเห่าเต็มเลยครับตอนนี้ ไป ตามล่าขนมในวัน Halloween จัดไปจัดไป อ้าวเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายเชิญครับเลี้ยวซ้าย <coughs> ไปมีมีรถเดินไปเลย
เอลถุงไอเอลอยู่ไหนอะ
เอลอยู่กับพ่อ
เอลคอหัก
เอลเป็นเหนื่อยนะครับเอล เอลจะไปเอาขนมนะครับ ไปไป ไปครับเอาขนมครับ ครับโดนเรียกแล้วครับ ไปเอาขนมกัน มาแล้วครับมาถึงซอยสุดท้ายก็คือซอยบ้านเราเองนะครับ ซอยเจ็ดสิบเอ็ดครับมืดมากเลยครับ อู้ ซอยเราเป็นซอยสั้นๆนะครับ เดินไป เดินไปเดินไป เดินไปเดินไป เข้าบ้านครับหมดแล้วครับวันนี้ขนม ขอบคุณครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ